สถานการณ์คนคลุ้มคลั่งในประเทศไทยเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยครั้ง ซึ่งอาจเกิดจากหลายสาเหตุ เช่น ปัญหาสุขภาพจิต ยาเสพติด หรือความเครียด การช่วยเหลือผู้ป่วยคลุ้มคลั่งควรทำอย่างถูกวิธี เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยและผู้ที่เกี่ยวข้อง ทำอย่างไรถ้าเจอคนคลั่งยาหรือผู้ป่วยจิตเวช อย่างแรกนะคะ คือเราต้องประเมินสถานการณ์ ถ้าอาการสงบให้แจ้งผู้นำชุมชน หรือแจ้งสายด่วน ไม่ว่าจะเป็น 1323 สายด่วนสุขภาพจิต 1669 สายด่วนเจ็บป่วยฉุกเฉิน 1300 สายด่วนพม.หากมีอาการคลุ้มคลั่งไม่ว่าจะเป็นทำร้ายผู้อื่น หรือเปลือยกาย ให้แจ้งตำรวจ 191 แจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย โดยทางตำรวจจะประสานกับมูลนิธิเพื่อเข้าไประงับเหตุ เมื่อจับตัวคนคลุ้มคลั่งได้แล้ว จะนำตัวคนคลุ้มคลั่งไปส่งต่อที่โรงพยาบาลเพื่อทำการรักษา 3 กฎเหล็กเอาชีวิตรอดจากเหตุร้าย 1. วิ่ง หาทางออกจากที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุด และเงียบที่สุด อย่าสนใจทรัพย์สิน 2. ซ่อน ถ้าหาทางออกไม่พบ หรือทางออกถูกปิด ไม่รู้จะออกทางไหน ให้หาที่ซ่อนแทนการเดินไปเรื่อยๆ 3. สู้ สู้เมื่อจำเป็นเท่านั้น หรือมีเหตุเข้ามาประชิดตัว สำหรับการตรวจสอบสิทธิในการรักษาพยาบาล โทร 1330 สายด่วนสปสช.หรือเว็บไซต์ eservice.nhso.go.th สถานพยาบาลที่รับตัวผู้ป่วยคลุ้มคลั่ง โรงพยาบาลรัฐทุกแห่งสามารถรับตัวผู้ป่วยคลุ้มคลั่งและผู้ป่วยจิตเวชได้ หากเป็นกรณีฉุกเฉินสามารถนำตัวผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลรัฐที่ใกล้ที่สุด จากนั้นจิตแพทย์จะเป็นผู้ประเมินอาการเพื่อดำเนินการรักษา อาจมีการส่งต่อเพื่อบำบัดรักษาที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด หรือส่งต่อไปยังหน่วยงานที่สังกัดกรมสุขภาพจิต โดยภาคกลางได้แก่ 1. สถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยา 2. สถาบันราชานุกูล 3. สถาบันกัลยาราชนครินทร์ 4. สถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์ 5. โรงพยาบาลศรีธัญญา และ 6. โรงพยาบาลยุวประสาทไวทโยประถัมภ์ ภาคเหนือได้แก่ 1. โรงพยาบาลสวนปรุง 2. สถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์ และ 3. โรงพยาบาลจิตเวชนครสวรรค์ราชนครินทร์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่ 1. โรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมาราชนครินทร์ 2. โรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์ 3. สถาบันพัฒนาการเด็กภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 4. โรงพยาบาลจิตเวชเลยราชนครินทร์ 5. โรงพยาบาลจิตเวชนครพนมราชนครินทร์ และ 6. โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ ภาคตะวันออก ได้แก่ โรงพยาบาลจิตเวชสระแก้วราชนครินทร์ ภาคใต้ ได้แก่ โรงพยาบาลสวนสราญรมย์ และโรงพยาบาลจิตเวชสงขลาราชนครินทร์